ร้านเด็ดบอกต่อพามาทานอาหารบรรยากาศในสวนย่านบางอ้อ กับเมนูสไตล์โฮมเมดที่ผสมผสานทั้งเมนูตะวันตก และความเป็นชุมชนมุสลิมมาไว้ด้วยกัน ใครได้ชิมแล้วต้องบอกเลยว่าอร่อย
ผมภูมิภูติมหาตมะเป็นเจ้าของร้านกาแฟบ้านบางอ้อครับ เข้ามารู้สึกถึงความร่มรื่น ผ่อนคลายจากบรรยากาศภายในร้าน ในย่านนี้เป็นย่านมุสลิมเก่าแก่ เราก็มีความตั้งใจตั้งแต่แรกเริ่มเลย อยากจะต้อนรับพี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนบ้านที่เป็นมุสลิม เพราะนั้นเนี่ยตอนเปิดร้านเราก็คัดสรรวัตถุดิบที่มีตรารับรองฮาลาลเท่านั้นที่จะจะนำเสนอจะเป็นสเต็กเนื้อวัวออสเตรเลีย สูตรพิเศษ ขั้นตอนการปรุงเราจะใช้สมุนไพรไขมันวัวทาโร่ใส่เข้าไปจะให้ความหอมมีความเข้มข้นมากขึ้นข้าวผัดน้ำพริกมันกุ้งก็จะใช้มันกุ้งสดแล้วก็น้ำพริกก็ทำจากมันกุ้งอีกก็จะมีความหอมความกลมกล่อมข้าวหน้ากะเพราเนื้อใช้เนื้อออสเตรเลียแล้วก็จะมีใส่เครื่องเทศเพิ่มก็มีความจัดจ้านเมนูโรตีสลัดทูน่ามีทั้งความ fresh แล้วก็ความเต็มอิ่มด้วยข้าวมะเขือเทศเป็นอาหารพื้นฐานทานกับอกเป็ดรมควันแล้วก็เป็ดกงฟี
ข้าวมะเขือเทศจะไม่เหมือนข้าวหมกนะคะ เพราะว่าข้าวหมกเขาจะไม่ใส่มะเขือเทศ แต่ก่อนนี้จะไม่ค่อยมีใครทำเป็นนะคะ จะมีที่มัสยิดบางอ้ออย่างนั้นค่ะ
สำหรับข้าวที่ร้านเนี่ยเราใช้ข้าวหอมมะลิตราเบญจรงค์หุงง่ายหุงขึ้นหม้อมีความหอมเรียงเมล็ดสวยไม่แฉะมีความนุ่มก็เป็นข้าวที่ทั้งแม่ครัวแล้วก็คุณลูกค้าถูกใจครับ
เมนูข้าวมะเขือเทศ และเมนูข้าวของร้านกาแฟบ้านบางอ้อ เลือกใช้ข้าวเบญจรงค์ข้าวหอมมะลิที่ได้คัดสรรเมล็ดข้าวคุณภาพดีได้มาตรฐาน ควบคุมการผลิตโดยคำนึงถึงคุณภาพข้าวหลังหุงเป็นพิเศษ ตักข้าวเข้าปากคำไหนก็อร่อยฟินคำนั้น
จากที่เป็นคนที่ติดตามได้นำความรู้จาก MHA มาใช้ในการพัฒนาร้าน อยากจะชวนเพื่อนๆที่ทำร้านอาหารด้วยกันได้ลองเข้ามาติดตามทั้งตัวเพจแล้วก็ตัวเว็บไซต์ของ MHA ซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องของสูตรอาหาร การคัดเลือกวัตถุดิบ การควบคุมต้นทุน น่าจะได้ไอเดียดีๆ ไปทำร้านไปต่อยอดต่างๆได้ ร้านกาแฟบ้านบางอ้ออยู่ปากซอยจรัญสนิทวงศ์ แปดสิบสี่ ต้อนรับทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่บางอ้อครับ